ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเงียบสงบมีลูกแมวตัวเล็ก ชื่อไลลา ติดอยู่บนหินลื่นกลางแม่น้ำที่เชี่ยวกราก อุ้งเท้าของเธอสั่น และเสียงเมี้ยวเบาๆ ก้องกังวานขณะที่น้ำใกล้เข้ามา เธอกลัวและคิดว่าเธออาจจมน้ำ ร้องช่วยด้วย ช่วยด้วย ทันใดนั้น แมวตัวผู้รูปหล่อชื่อไมโลปรากฏตัวบนฝั่งแม่น้ำ ขนของเขาเปล่งประกายใต้แสงอาทิตย์ และดวงตาสีเขียวของเขาสะท้อนถึงความกล้าหาญ โดยไม่ลังเล เขากระโดดข้ามหินอย่างรวดเร็วเพื่อไปถึงไลล่า ไมโลยื่นอุ้งเท้าออกมาและไลล่าจับมันแน่น ด้วยการดึงอย่างอ่อนโยน เขานำเธอขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย ไลล่าสั่นแต่ปลอดภัย เธอมองขึ้นไปที่ไมโลด้วยใจที่เต้นแรง จากวันนั้นเป็นต้นมา ไลล่าและไมโลไม่เคยแยกจากกันอีกเลย พวกเขาได้สร้างความรักที่อบอุ่นและอ่อนหวาน ซึ่งทำให้หมู่บ้านอบอุ่นไปหลายปี